จิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์ ลี่ฉิงซานลอบสาปแช่งอยู่ภายใน ด้วยเหตุนี้เขาจะต้องเอาชนะขุนพลปีศาจที่ทรงพลังทั้งสองคน หากเขาต้องการตำแหน่ง ขณะที่หอยทากมังกรไม่ต้องการต่อสู้ และอาจกลายเป็นคนหยิบชิ้นปลามันในตอนสุดท้าย เอาล่ะ ตกลงตามนี้ เป่ยเย่ เจ้าวางแผนจะจัดการเรื่องนี้เมื่อใด ราชินีแมงมุมยกริมฝีปากขึ้น นางชอบความขัดแย้ง ข้าจะมาพบท่านหญิงอีกครั้งในอีกสามวัน และต่อสู้กับผู้อาวุโสทั้งสอง ลี่ฉิงซานป้องหมัดขึ้น หลังจากตรวจสอบเบื้องต้น เขาสามารถยืนยันว่าราชินีแมงมุมต้องการสงคราม นางจะไม่ส่งตัวเขาให้มนุษย์เพราะสนธิสัญญาแห่งราชา แน่นอนว่าคนที่จะตัดสินใจเรื่องนี้เป็นคนสุดท้ายคือราชามังกรทมิฬที่ปกครองภูมิภาคนี้ อย่างไรก็ตาม ด้วยพื้นฐานแล้วทุกคนสามารถบอกได้ว่า สงครามเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง ความน่าจะเป็นที่ราชามังกรทมิฬจะสังหารผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาคือศูนย์ หินเหล็กเพลิงรู้สึกตื่นเต้น ดวงตาของเงาโลหิตเต็มไปด้วยความชั่วร้าย ริมฝีปากของลี่ฉิงซานโค้งขึ้นเล็กน้อย สายตาของขุนพลปีศาจทั้งสามปะทะกัน ก่อนที่พวกเขาจะหันหลังและแยกย้ายกันไป ลี่ฉิงซานกลับไปยังพื้นที่ของกลุ่มเงาแมงมุม และมองเมืองทั้งหมดจากระเบียง ท่านเป่ยเย่ ท่านคิดว่ามีโอกาสมากเท่าใด เย่หมิงจูตรวจสอบเขา ห้าสิบส่วน ลี่ฉิงซานไม่ได้หยิ่งผยอง และไม่ได้ประเมินตัวเองต่ำเกินไป เขาเพียงแสดงออกด้วยความมั่นใจเท่านั้น หากเจ้าเต็มใจช่วยข้า บางทีมันอาจเพิ่มขึ้นสิบหรือยี่สิบส่วน ข้าจะทำให้ท่านพอใจอย่างแน่นอน เป่ยเย่ เย่หมิงจูลดศีรษะลง โอกาสประสบความสำเร็จของเขาสูงจนน่าตกใจ หากความทะเยอทะยานของข้าประสบความสำเร็จ ความทะเยอทะยานของเจ้าย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ท่านลุง น้องเล็กของข้าทำให้ข้าลำบากจริงๆ ไม่มีสิ่งใดที่ข้าสามารถทำได้อีกแล้ว ในเมืองหลวงของเขตรุยอี กู่เยี่ยนหยินกล่าวยังหมดหนทางกับป้ายมังกรทมิฬในมือ หลังจากได้รับรายงานเกี่ยวกับภูเขาเถาองุ่นเขียว นางถูกล่อลวงให้จับลี่ฉิงซานทันที และเข็นขอให้เขาบอกทุกสิ่งกับนาง หลังจากทั้งหมดเขาไม่ฟังคำเตือนของนางก่อนหน้านี้เลย ป้ายมังกรทมิฬส่งเสียงออกมา เช่นนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาสู้กัน กู่เยี่ยนหยินตัวสั่น คำพูดเพียงคำเดียวของราชามังกรทมิฬสามารถตัดสินสถานะในภูมิภาคนี้ทั้งหมด หรืออาจเปลี่ยนสถานการณ์ของโลกทั้งใบ ในที่สุด ความสงบนับพันปีก็จะถูกทำลายลงงั้นหรือ จำกัดวงให้อยู่ในมณฑลชิงเหอ เฉพาะตัวตนที่ผ่านภัยพิบัติสวรรค์ต่ำกว่าสองครั้งเท่านั้น กระไรนะ ในเมืองใยแมงมุม มังกรดำตัวเล็กถ่ายทอดคำสั่งของราชามังกรทมิฬถึงราชินีแมงมุม ในที่สุดสงครามที่นางกระหายมาตลอดก็กำลังจะเริ่มขึ้น แต่นางกลับไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมโดยตรง เรียนรู้ที่จะใช้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้า มังกรดำกล่าวก่อนจะหายตัวไป ในเวลาเดียวกัน ฟูชิงหยินก็ได้รับคำสั่งจากวังหลอมรวมดาบ เขาเป็นผู้ดูแลกองกำลังพันธมิตรปราบปีศาจของมณฑลชิงเหอ เขาสามารถทำทุกสิ่ง เมื่อเขาลงไปใต้ดิน ราชินีแมงมุมจะไม่สามารถแตะต้องเขา แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ฝึกตนแก่นแท้ทองคำก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขา ทั้งคู่ต่างถอนหายใจ ขณะที่พวกเขาคิดเช่นเดียวกัน เจ้าวางแผนที่จะเปลี่ยนมณฑลชิงเหอเป็นกระดานหมากรุกงั้นหรือ มณฑลชิงเหอมีขนาดเล็กกว่ามณฑลชิงโจวมาก แต่ความยุ่งเหยิงระหว่างสามกลุ่มก็ไม่ต่างกัน ไม่มีผู้ใดรู้ความคิดของคนเบื้องบน พวกเขาทำได้เพียงปล่อยให้มันเกิดขึ้น และถือว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามใหญ่ในอนาคต หรือบางที นี่อาจเป็นเพียงเกมหมากรุกที่ทำให้พวกเขาเพลิดเพลินเล็กน้อยเท่านั้น กูเยี่ยนหยินเก็บป้ายมังกรทมิฬกลับไป งานของข้าคือป้องกันไม่ให้บางคนเข้าแทรกแซงเกมนี้ใช่หรือไม่ คนส่วนใหญ่รับมือไม่ยาก เว้นเพียงผู้อาวุโสที่ดื้อรั้นของสำนักศึกษาทิวสนเท่านั้น มีคนเพียงผู้เดียวที่จะหยุดเขา ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง สายลมกรรโชกแรงส่งเสียงหวีดหวิวอยู่ในอากาศ และทำให้ต้นสนสั่นสะเทือน บนภูเขาสูงตระหง่าน อาคารสูงจำนวนมากตั้งอยู่รอบๆ ที่ประตูทางเข้ามีป้ายที่สลักไว้ด้วยคำว่าสถานศึกษาทิวสน เสียงของการเรียนดังไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ทันใดนั้นลำแสงสายหนึ่งก็พุ่งลงมาจากด้านบน และมาถึงนอกกระท่อมมุงจากด้านหลังภูเขา บัณฑิตผิวคล้ำถือดาบปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดที่ผ่านภัยพิบัติสวรรค์มาแล้ว กระท่อมมุงจากตรงหน้าเขาดูเรียบง่ายและทรุดโทรมมาก อย่างไรก็ตาม บัณฑิตผิวคล้ำยังต้องระวังตัวเป็นอย่างมาก เขาจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจะโค้งคำนับ ท่านอาจารย์ ประตูไม้เปิดออกและเผยให้เห็นบางคนที่กำลังก้มหน้าเขียนบางสิ่งอยู่ที่โต๊ะ ร่างผอมของเขาอยู่ภายใต้เสื้อคลุมขนาดใหญ่ ในกระท่อมยังเต็มไปด้วยภาชนะมากมายที่วางกระจัดกระจายอยู่บนพื้น เพื่อรองรับน้ำฝนที่รั่วซึมลงมาจากหลังคา ศิษย์น้องเจียงเสียชีวิตแล้ว บัณฑิตผิวคล้ำกล่าวด้วยความโกรธ เขาออกไปช่วยเจียงซานเฉิงทันทีที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เขาไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นเช่นนี้ ไม่เพียงพวกเขาจะสูญเสียผู้ฝึกตนก่อกำเนิด แต่พวกเขายังสูญเสียเรือเหาะมังกรทะยานที่ล้ำค่า ชายชราฟังรายงานจนจบ เขาเพิ่งเขียนตัวอักษรเสร็จเพียงตัวเดียว ด้วยการสะบัดมือ ดาบที่แขวนอยู่บนกำแพงก็พุ่งเข้าสู่มือของเขา ปลอกดาบดูเรียบง่ายไม่ซับซ้อนและเก่ามาก เขาเดินไปที่ประตู ขณะที่กลิ่นอายของเขาปะทุขึ้น ใบหน้าที่เหี่ยวย่นของเขาดูเคร่งขรึมจนแทบทื่อ ขณะที่หนวดเคราสีขาวของเขาสะบัดตัวอยู่กลางอากาศ แม้เขาจะตัวเล็กและผอมแห้ง แต่กลิ่นอายของเขากลับน่าสะพรึงกลัวมาก เดี๋ยวข้ากลับมา โปรดรอก่อน ทันใดนั้นชายผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางสายฝน เขาดูเหมือนอายุยี่สิบเศษๆ แต่เขากลับปลดปล่อยบรรยากาศเหมือนคนอายุหนึ่งร้อยปีออกมา เขาสวมชุดสีม่วง ใบหน้าของเขาค่อนข้างเย็นชาราวกับเขากำลังฝืนยิ้ม เหวินเจิ้งหมิงหยุดชะงัก เขาขมวดคิ้ว สิ่งใดนำท่านเสนาบดีมายังกระท่อมมุงจากเล็กๆหลังภูเขาของข้า เดิมทีข้าไม่เคยคิดที่จะมารบกวนความสงบของเจ้า เขาเป็นเสนาบดีผู้ดูแลเขตรุ่ยอี้ทั้งหมด ท่านหญิงกู่ส่งท่านมาเกลี้ยกล่อมข้างั้นหรือ หากเจ้าต้องการแก้แค้นให้ศิษย์ เจ้าจะได้รับโอกาสในวันหนึ่ง แต่ไม่ใช่วันนี้ นี่ไม่ใช่ความพยายามเกลี้ยกล่อม แต่เป็นคำสั่ง หากกูเยี่ยนหยินมาด้วยตนเอง นางต้องพยายามเกลี้ยกล่อมเหวินเจิ้งหมิงไม่ให้ออกไปแก้แค้น อย่างไรก็ตาม เสนาบดีเขตรุ่ยอีมีอำนาจเด็ดขาดอยู่ในมือ ไม่มีราษฎรคนใดสามารถฝ่าฝืนคำสั่งของเขา เว้นเพียงพวกเขาจะตัดสินใจเป็นกบฏ ด้วยคำพูดไม่กี่คำ เหวินเจิ้งหมิงก็กลับเข้าไปในกระท่อมของเขา และเขียนตัวอักษรของเขาต่อไป อย่างไรก็ตาม ดาบยังห้อยอยู่ที่เอวของเขา บนท้องฟ้า กู่เยี่ยนหยินกล่าวกับเสนาบดีเขตรุ่ยอี้ว่า ขอบคุณ ข้าทำตามคำขอของเจ้าแล้ว ใบหน้าของเสนาบดีเขตรุ่ยอี้ไม่เย็นชาอีกต่อไป เขากระทั่งเผยรอยยิ้มอ่อนโยน ขณะจ้องมองใบหน้าของนาง กู่เยี่ยนหยินไม่สนใจสายตาของเขา นางเผยรอยยิ้มขณะคิด กระดานหมากรุกถูกประกอบขึ้นแล้ว น้องเล็กฉิงซาน เจ้าจะเป็นตัวหมากเบี้ยที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอด หรือเป็นขุนพลนำทัพ ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เหนือทะเลสาบมังกรอสรพิษ ร่างแยกของลี่ฉิงซานตรวจสอบหลายครั้งว่า แก่นปีศาจของเขาไม่แจ้งเตือนอันตราย ก่อนจะส่งกระเป๋าร้อยสมบัติของเจียงซานเฉิงกับผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวให้ร่างหลัก เมื่อเขากลับไปยังเกาะหลอมรวมเมคา อันฉงจื่อก็จากไปแล้ว โดยทิ้งข้อความไว้ให้เขา ตาแก่หวังต้องการให้ข้ากลับไปรับตำแหน่งศิษย์เอกของสำนักพิทักษ์กฎหมายอย่างเป็นทางการ ลี่ฉิงซานวางจดหมายลงและเงยหน้าขึ้น เขาเห็นร่างเล็กในชุดนักบวชสีดำยืนพิงต้นไม้ และมองเขาจากระยะไกล ลี่ฉิงซานยิ้ม เสี่ยวอัน มาเร็ว ข้ามีของดีจะให้เจ้าดู อย่างไรก็ตามเสี่ยวอันไม่ได้พุ่งเข้าหาเขาเหมือนก่อนหน้า นี่ทำให้หัวใจของลี่ฉิงซานจมดิ่งลง เขาเดินเข้าไปและก้มลงลูบศีรษะของนาง อันใด เจ้าโกรธงั้นหรือ ใช่ เสี่ยวอันพยักหน้า มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมด โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ท่านหญิงเสี่ยวอันผู้ยิ่งใหญ่ ลี่ฉิงซานอุ้มนางขึ้นด้วยรอยยิ้ม ท่านไม่ต้องการข้าแล้วใช่หรือไม่ เสี่ยวอันโอบแขนรอบคอของเขา และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง เจ้ากำลังกล่าวสิ่งใด ข้าสามารถปล่อยมือผู้ใดก็ได้ แต่ไม่ใช่เจ้า เสียงที่อ่อนโยนของนางทำให้ลี่ฉิงซานรู้สึกเจ็บปวด แล้วเหตุใดท่านไม่มาหาข้าเลย ข้าก็กลัวที่จะไปรบกวนท่าน เซียวอันกล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้า ข้าสาบานว่าจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก ลี่ฉิงซานมองเข้าไปในดวงตาสีเข้มของเสี่ยวอัน เมื่อใดก็ตามที่เขาใช้เวลาร่วมกับนาง เขาไม่มีความรู้สึกเร่าร้อนเหมือนตอนที่เขาอยู่กับอันฉงจือ แต่มันเต็มไปด้วยความสงบสุขและความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ ครั้งหนึ่ง เขาเคยกล่าวว่าบ้านของเขาอยู่ทุกที่ที่เขาไป แต่นั่นไม่ใช่ความจริง แท้จริงแล้วบ้านของเขาคือที่ที่มีนางอยู่เท่านั้น บางทีเขาอาจไม่สามารถคิดถึงมันได้ตลอดเวลา แต่เขาจะไม่มีวันลืมมัน เสี่ยวอันยื่นใบหน้าเข้าไปและหอมแก้มเขา ลี่ฉิงซานเผยรอยยิ้มกว้าง ขณะที่เสี่ยวอันเผยรอยยิ้มเขินอายเล็กน้อย ให้ข้าบอกเจ้าว่า เร็วๆนี้ข้าทำสิ่งใดมา ลี่ฉิงซานเดินเข้าไปในห้อง และเล่าเรื่องต่างๆให้นางฟัง การพูดคุยหลังจากแยกจากกันมานาน ทำให้ทั้งสองมีความสุขอย่างสุดจะพรรณนา ชิวไห่ถังเคยกล่าวว่า หากเขารักนาง เขาก็ต้องปกป้องความลับนั้นไว้ตลอดไป นางกล่าวไม่ผิด แต่นางพลาดจุดสำคัญไป นางจินตนาการถึงคู่รักที่สมบูรณ์แบบ แต่นางไม่เคยคิดว่า ปีศาจจะมีแนวคิดเรื่องบ้าน ขณะที่เขาตัดสินใจรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อย่างเหมาะสม เพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของอันฉงจือที่มาพร้อมกับความลับของเขา เขากลับไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเขา นอกจากนั้น เขายังละเลยเสี่ยวอัน ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก เสี่ยวอันนำสร้อยที่ประกอบด้วยลูกประคำหัวกระโหลกสิบสี่เม็ดออกมาให้ลี่ฉิงซานดู เมื่อมันกลายเป็นสร้อยแล้ว มันสามารถทำสิ่งใดได้บ้าง ลี่ฉิงซานถามด้วยความสนใจ เสี่ยวอันยิ้ม ด้วยการโบกมือ ลูกประคำหัวกระโหลกแตกกระจายและตกลงบนพื้น พวกมันกระดอนไปสองสามครั้งก่อนจะยืนขึ้น ถูกต้อง ยืนขึ้น ลูกประคำหัวกระโหลกกลายเป็นโครงกระดูกรูปร่างเหมือนโครงกระดูกมนุษย์ที่สมบูรณ์ มันมีขนาดเท่าหัวแม่มือ มีฟันและกรงเล็บที่แหลมคม พวกมันดูดุร้ายและทรงพลังในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งใด ลี่ฉิงซานก้มลง และศึกษาอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเขาก็ตกตะลึง เขาสัมผัสได้ว่า โครงกระดูกทุกโครงมีความแข็งแกร่งเท่าขุนพลปีศาจ และพวกมันก็ยังไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมา ปีศาจโครงกระดูก เสี่ยวอันเปิดฝ่ามือ ปีศาจโครงกระดูกทั้งสิบสี่ตัวกระโจนขึ้นไปอยู่บนฝ่ามือของพวกนาง พวกมันแยกเขี้ยวใส่ลี่ฉิงซาน แต่เมื่อเสี่ยวอันส่ายศีรษะ พวกมันก็หยุดและนั่งลง ในช่วงเวลานั้นลี่ฉิงซานรู้สึกถึงอันตรายอย่างแท้จริง หากพวกเขาเริ่มต่อสู้กัน ปีศาจโครงกระดูกเหล่านี้จะสร้างปัญหาใหญ่ให้เขาอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณชิ้นแรกจากเคล็ดวิชากระดูกขาวและความงามอันเป็นนิรันดร์ แน่นอนว่าตอนนี้มันยังเป็นสร้อยลูกประคำหัวกระโหลกเวอร์ชั่นที่อ่อนแอที่สุด ลี่ฉิงซานอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับพลังเหนือธรรมชาติ แม้จะเพิกเฉยต่อการบ่มเพาะส่วนตัว พวกเขาก็ยังครอบครองพลังอำนาจของผู้ฝึกตนก่อกำเนิดสิบสี่คน นี่เป็นกองกำลังที่ทรงพลังอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกประคำหัวกระโหลกมีความเชื่อมโยงกับเสี่ยวอัน ด้วยพื้นฐานแล้ว มันคล้ายร่างแยกของนาง นางสามารถใช้พวกมันได้เหมือนแขนขา นอกจากนั้น นางยังสามารถรวมมันเข้ากับร่างกายเพื่อช่วยซ่อมแซมกระดูกและรักษาบาดแผลของนาง นี่เป็นความสามารถเหนือธรรมชาติที่มีต้นกำเนิดมาจากสวรรค์ทั้งเก้า ร่ำลือกันว่ามันสามารถฝึกฝนได้ถึงอาณาจักรของพระโพธิสัตว์ ยิ่งนางก้าวหน้าไปมากเท่าใด มันก็ยิ่งแสดงพลังอำนาจที่มากขึ้นเท่านั้น ด้วยดาบกระดูกขาวและสร้อยลูกประคำหัวกระโหลก ไม่มีผู้ฝึกตนก่อกำเนิดคนใดสามารถเอาชนะเสี่ยวอันได้ เว้นเพียงนางจะต่อสู้กับคนเช่นฟู่ชิงหยิน ที่ครอบครองสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณลึกลับที่ทรงพลังเท่านั้น เจ้าพยายามกดดันข้างั้นหรือ ลี่ฉิงซานยีหัวเสี่ยวอันด้วยรอยยิ้ม เขารู้สึกเหมือนไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งเขาได้ หลังจากกลายเป็นขุนพลปีศาจ เขาสามารถดูถูกทุกคน แต่ตอนนี้ความรู้สึกดังกล่าวถูกหยุดอย่างสมบูรณ์ เขาประมาทไปแล้วจริงๆ ท่านต้องการปิดประตูบ่มเพาะหรือไม่ เสี่ยวอันยิ้ม ขณะที่ดวงตาของนางส่องประกายขึ้น เอาล่ะ เมื่อเราผ่านเรื่องนี้ไปได้ เราจะปิดประตูบ่มเพาะอีกครั้ง ข้าต้องยกระดับการบ่มเพาะในฐานะจอมยุทธพลังปราณ และกลายเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดอย่างรวดเร็วที่สุด นั่นจะทำให้ข้ารู้ว่า พี่วัวทิ้งสิ่งใดไว้ให้ข้า หรืออย่างน้อยข้าก็จะได้รับความมั่งคั่งของผู้ฝึกตนแก่นแท้ทองคำ ข้าไม่ยอมให้เจ้านำหน้าข้าไปไกลเกินไป ตอนนี้มาดูของดีของข้าก่อน ลี่ฉิงซานรู้สึกผิดหวังจากการเปิดกระเป๋าร้อยสมบัติของเจียงซางเฉิง และผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวในตอนแรก ก่อนจะรู้สึกมีความสุข เจียงซานเฉิงเพิ่งกลายเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดได้ไม่นาน และเขาก็เป็นเพียงศิษย์ ดังนั้นทรัพย์สมบัติของเขาจึงมีจำกัด มีเพียงดาบระดับสูงสุดที่เขาใช้เท่านั้นที่คุ้มค่า นอกจากนั้นเขาก็มีสมบัติอื่นๆ เช่นเม็ดยาหรือหินวิญญาณไม่มาก อย่างไรก็ตาม กระเป๋าร้อยสมบัติของผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวมีสมบัติมากมายเกินความคาดหมายของลี่ฉิงซาน แม้เขาจะรวมสมบัติในกระเป๋าร้อยสมบัติของอีกสองผู้อาวุโสเข้าด้วยกัน มันก็ยังไม่เท่ากับกระเป๋าร้อยสมบัติใบนี้ มันมีเม็ดยาและสมุนไพรจำนวนมหาศาล และสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูงสุดหลายชิ้นที่เปล่งประกายเจิดจ้า ท่ามกลางเม็ดยาต่างๆ เม็ดยาที่หายากเช่นเม็ดยาปราณแท้ และเม็ดยาสะสมคุณธรรมมีมากกว่าสิบเม็ด แต่สิ่งที่ลี่ฉิงซานสนใจมากที่สุดกลับไม่ใช่เม็ดยาเหล่านี้ แต่เป็นเม็ดยาสีทองเข้มที่อยู่ในขวด นี่คือ เม็ดยาจิตวิญญาณทองคำ รูม่านตาของลี่ฉิงซานหดเล็กลง หลังจากใช้เวลามากมายกับหรูซิง เขาได้เรียนรู้เรื่องทั่วไปของเม็ดยาต่างๆ ในบรรดาพวกมัน เม็ดจิตวิญญาณทองคำล้ำค่าที่สุด มันมีประโยชน์คล้ายกับเม็ดยาปราณแท้ มันมีไว้สำหรับทะลวงขอบเขต แต่เป็นขอบเขตผู้ฝึกตนแก่นทองคำ มันหายากกว่าเม็ดยาปราณแท้ถึงร้อยเท่า ผู้ฝึกตนก่อกำเนิดทั่วไปไม่สามารถครอบครองมัน บางทีผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวอาจได้รับมันมาจากวังหลอมรวมดาบ หลังจากตรวจสอบ ลี่ฉิงซานก็เก็บมันไว้อย่างระมัดระวัง จากนั้นเขาก็ดึงดาบยาวออกมา คมดาบเป็นสีเขียวอมม่วง เมื่อรวมกับลวดลายขนนกที่แยกเป็นชั้นๆ มันยิ่งดูโดดเด่น ขณะที่เขาถือมันไว้ในมือ มันเบาราวกับเขาไม่ได้ถือสิ่งใดเลย การออกแบบโดยรวมดูคล้ายวิหก ด้ามจับโค้งและดูเหมือนจะงอยปากของนก ใบมีดมีขนาดใหญ่และกว้างเหมือนปีก ส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างด้ามจับกับใบมีด เหมือนหัวนกที่มีดวงตากลมโตสองข้าง มันให้ความรู้สึกที่แปลกประหลาดและลึกลับ ลี่ฉิงซานรู้สึกเหมือนเคยเห็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันนี้มาก่อน ทันใดนั้นเขาก็จำหม้อปรุงยาของหรูสิงได้ แม้รูปร่างและการออกแบบจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่รูปแบบโดยรวมของพวกมันควรจะมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกัน สิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณระดับสูงสุดชิ้นนี้อาจมาจากมณฑลกู้โจว มันเป็นอาวุธชิ้นเดียวจากทั้งหมดที่เหมาะกับเขา อย่างไรก็ตาม ใบมีดดูเหมือนจะไม่เหมาะสมสำหรับการสังหาร คมที่ดาบทื่อมาก เขาใช้ปลายนิ้วสัมผัสคมดาบ เขารู้สึกได้ถึงอาการชาที่แผ่ซ่านนิ้วของเขา มันยังทิ้งริ้วรอยสีเขียวอมม่วงเอาไว้ นี่คือดาบพิษ ลี่ฉิงซานตื่นตระหนก เขาเร่งใช้แก่นปีศาจเพื่อหยุดยั้งมันทันที ก่อนจะขับพิษออกไป พิษชนิดนี้รุนแรงมาก จนแม้แต่เขาก็ไม่สามารถประมาท ลี่ฉิงซานเดาได้ถูกต้อง ดาบเล่มนี้มาจากมณฑลกู้โจว เนื่องจากด้ามดาบสามารถดูดพิษ ขณะที่ใบมีดสามารถปล่อยพิษออกมา ดังนั้นมันจึงถูกเรียกว่าดาบขนนกพิษ นกขนพิษเป็นนกที่แปลกประหลาดในตำนาน พวกมันชอบกินพิษ ขนของพวกมันขึ้นชื่อเรื่องพิษ การแช่ขนนกในสุราอาจทำให้คนดื่มเสียชีวิตทันที หลังจากผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวได้มันมา เขากลั่นมันด้วยพิษหลายชนิด ซึ่งเป็นเหตุผลที่มันได้รับพิษในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยมีโอกาสใช้มัน และในที่สุดเขาก็ได้ครอบครองอาวุธที่เหมาะสมกว่า นั่นคือไม้เท้าเถาองุ่นเขียว หลังจากนั้นดาบเล่มนี้ก็อยู่ในกระเป๋าร้อยสมบัติของเขามาตลอด ผิวหนังปีศาจวัวสามารถป้องกันการโจมตีโดยตรง แต่มันไม่สามารถหยุดพิษ หากไม่ใช่เพราะเคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่า เขาคงถูกบังคับให้ต่อต้านพิษอย่างเต็มกำลัง มิฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพิษจะรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อมันบุกเข้าสู่ร่างกายของเขา อย่างไรก็ตามผู้ใดจะให้โอกาสศัตรูทำสิ่งนี้ระหว่างการต่อสู้จริง ลี่ฉิงซานยกดาบขึ้นและเผยรอยยิ้ม ในที่สุดเขาก็พบอาวุธที่สามารถเพิ่มโอกาสเอาชนะศัตรู นอกจากนั้นสมบัติชิ้นสำคัญที่เขาได้รับอีกอย่าง ก็คือยันจัดตั้งค่ายกลและป้ายควบคุม หลังจากค่ายกลแตกสลายถูกจัดตั้งขึ้นบนภูเขาเถาองุ่นเขียว ค่ายกลเดิมของผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวก็ถูกเก็บไว้ในกระเป๋าร้อยสมบัติ ลี่ฉิงซานยังได้รับตำราเกี่ยวกับค่ายกลและยันมากมาย แต่พวกมันล้วนอยู่ในระดับจอมยุทธพลังปราณ ซึ่งมีค่าไม่มากนัก จากมุมมองหนึ่ง พวกมันมีค่ามากกว่าสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณหรือเม็ดยา ค่ายกลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างฐานที่มั่น มิฉะนั้นไม่ว่าพวกเขาจะรวบรวมผู้ฝึกตนที่ทรงพลังได้มากเพียงใด ตราบเท่าที่ศัตรูมีการบ่มเพาะมากกว่าเล็กน้อย หรือมีทักษะพิเศษบางอย่าง พวกเขาก็สามารถเข้าออกได้ตามปรารถนา แม้ค่ายกลจะไม่สามารถหยุดยั้งศัตรู แต่พวกมันยังมีหน้าที่เป็นเครื่องแจ้งเตือน ลี่ฉิงซานขอบคุณผู้อาวุโสเถาองุ่นเขียวผู้ล่วงลับ ด้วยสิ่งของเหล่านี้ เขาสามารถเริ่มวางแผนของเขาได้ทันที เสี่ยวอัน เตรียมตัวออกเดินทางเพื่อไปกำจัดศัตรูกับข้า ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ในชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปสามวัน ข่าวการต่อสู้ระหว่างสามขุนพลปีศาจที่ยิ่งใหญ่แพร่กระจายไปทั่วโลกใต้ดินแล้ว แน่นอนว่าทุกคนต้องการนั่งชิดขอบสนาม เพื่อเฝ้ามองเหตุการณ์สำคัญนี้ ท้ายที่สุด นี่คือการตัดสินชะตากรรมของเผ่ารัตติกาล เขายังไม่มางั้นหรือ เย่หมิงจูพิงขอบหน้าต่าง และมองจากอาคารสูง อย่าบอกว่าเขากลัว เย่หลิวซิงกล่าวเสียงเย็น เขาท้าทายขุนพลปีศาจสองตนพร้อมกัน มันสมเหตุสมผลหากเขาจะกลัว เขาบอกว่าต้องการเป็นราชาเผ่ารัตติกาล ช่างโอ้อวดนัก กลุ่มผู้อาวุโสคุยกันและเย้ยหยันเขาเบาๆ นายท่านแข็งแกร่งมาก เหตุใดเขาต้องกลัว เย่หลิวป๋อตำหนิเสียงดัง สำหรับนาง เป่ยเย่ไม่ได้เป็นเพียงเจ้านายของนางอีกต่อไป แต่เขาเป็นเสาหลักที่คอยค้ำจุนความหวังและความรู้สึกทั้งหมดของนาง กลุ่มผู้อาวุโสมองคนทรยศผู้นี้ด้วยความโกรธ แต่เย่หลิวป๋อปฏิเสธที่จะถอย เย่หมิงจูและเย่หลิวซูพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้นางสงบลง สำหรับกลุ่มอื่น เสียงเย้ยหยันของพวกเขาดังไปทั่ว หลังจากทั้งหมด ขุนพลปีศาจที่พวกเขาไม่รู้จักต้องการเหยียบหัวพวกเขา เขามาแล้ว ดวงตาของเย่หมิงจูส่องประกายคืน ร่างสีแดงพุ่งผ่านอากาศเข้ามาอย่างรวดเร็ว ความเร็วของเขาทำให้ชนเผ่ารัตติกาลหลายคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ลี่ฉิงซานเปลือยอกและเผยให้เห็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบเหมือนรูปปั้นของเขา ดาบขนนกพิษแขวนไว้บนแผ่นหลังของเขา ขณะที่เขาดูผ่อนคลายมาก ท่านหญิงแมงมุม ข้าให้ท่านรอแล้ว นี่คือร่างหลักจริงๆของข้า ราชินีแมงมุมมองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของลี่ฉิงซาน และเลียริมฝีปากของตน แน่นอน ลี่ฉิงซานชำเลืองมองไปรอบๆ เขาไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายใดๆ แต่เขารู้ว่าเสี่ยวอันกำลังเฝ้ามองอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด อย่างไรก็ตาม เขาสามารถบอกได้ว่า ราชินีแมงมุมไม่มีแผนการร้ายกับเขา อย่างน้อยก็ในตอนนี้ ดี หินเหล็กเพลิงและเงาโลหิตระเบิดปราณปีศาจออกมาพร้อมกัน ลี่ฉิงซานยิ้มและปลดปล่อยปราณปีศาจออกมาเช่นกัน ปราณปีศาจลอยอ้อยอิ่งไปทั่วเมือง ในหมู่พวกมัน ปราณปีศาจของหินเหล็กเพลิงทรงพลังที่สุด เงาโลหิตอ่อนแอกว่าเล็กน้อย ขณะที่ลี่ฉิงซานอ่อนแอที่สุด ข้าก็สงสัยว่าร่างหลักของเจ้าจะน่าประทับใจเพียงใด แต่ดูเหมือนนี่จะเป็นทั้งหมดที่เจ้ามี เงาโลหิตเย้ยหยัน เจ้าควรบ่มเพาะอีกหมื่นปีก่อนจะมาต่อสู้กับข้า หินเหล็กเพลิงค่อนข้างผิดหวัง เป็นไปไม่ได้ที่ลี่ฉิงซานจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเขาด้วยปราณปีศาจที่อ่อนแอเช่นนี้ ลี่ฉิงซานยกสองมือขึ้น และชี้ไปที่ขุนพลปีศาจทั้งสองด้วยรอยยิ้ม หมื่นปีนานเกินไป สิ่งที่ข้าทำได้คือคว้าทุกช่วงเวลา